เดือนนี้จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงบ้างไหมคะ อาจจะมีโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับซื้อหวยใต้ดินซื้อลอตเตอรี่ติดไว้บ้างนะคะ เป็นเลขของเลขที่บ้านเลขท่านเจ้าที่ เลขที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตอายุนะคะ คนตาย หรือ อาจจะ เป็น เลขที่เกี่ยวกับเจ้าที่ต้นไม้นะคะ การต่อสู้เลขที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยลองเสี่ยงดูนะคะ อาจจะมีแต่ไม่เยอะก็จะช่วยทำให้แบบ อะไรที่มันคล่องเขาเรียกอะไร อะไรที่มันขัดขัด เงินติดขัดอะไรเงี้ยนะคะอาจจะมา ช่วยเหลือได้บ้างนะคะ แต่ว่าอาจไม่ได้แบบโอ้โห เรียกว่าเป็นโชคลาภใหญ่นะ แล้วก็บางทีเนี่ยการจะมีโชคลาภเนี่ยไหว้ท่านเจ้าที่ให้ดีนะคะ ท่านเจ้าที่เนี่ยปรากฏในนี้เลยนะว่าโชคลาภที่ดีจะเกิดจากท่านเจ้าที่นะคะ ลองดูค่ะ